เมกรูเปกิริสิกรัตเตจันตาริเควิมาเน หิเมรัตเทจกาเมมรุวนะขหาเนเกหวนุวิเห เต ภุมมาจยันตุเทวาจลทารวิสเมยคา อันทพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุเนวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สิ เทเทเทปะมะมะมะเมวิเศษติเรกเตโช จยันตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลตนได้ดีเลิศแล้ว หาปันแก้วยกย่อมาเมดังข่าวพญาเสนาและมา ท่านนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาบันคมเท่าแก่มานั่งรอ สาธุการบริวารหลายเหลือลาง มาหุ่นนางอยู่กันลดตาสะอ่อนบนไหลหลางมองพันทางไปไกล มาหุ่นใจคงเสือนโยยกเดินมงคลให้เป็นผลแด่สาง โทระอ้างความดีรวมกันมากราทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาลีอันวิเศษ ปาโรเหตุแห่งความเรื่องห้องงานฉลองสมโภชอนุสาวรีย์ปาพอ ไตรรงพระบารมี198 ปีเมืองหนองคายนี้ งามพระโมทโสภี198 ปีสีดีเล บุญญาพิเศษงามของอุดมเฉลิมฉลองเมืองหนองคาย บ่ พรหมวิเวกสุริเยสองราศี198 ปีศรีสง่ามากด้วยคามหาชัย ถึงรวมใจจัดฉลองสมโภชยังความปราโมทเดินยินดี ถึงได้จัดหาพันใบสีวิจิตรมันจงมีสีสถาน ทางเนื้ออาแผ่นบูชาจึงได้คนคอยหากระพาอาหาร มีหลายหลากอาหนึ่งมากป่ามนมาแต่งใส่ผ้าบาไว้ทั้งเถือจำเป็นเมืองนี้มีแดงสีใสก็เสามาบัดดี ก็จึงไปอาราธนาเอาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาเกินเชิญวาน มาเยอะควันเอ้ยว่ามาเยอะควันเอ้ย เชิญเอาขวัญอ่อนหลาดาตากาหน่อยอ่อนอ่อนเชิญเชิญเอาขวัญอ่อนเท้าเอ๋เฝ้าใหญ่เท้ามา สู่พระเลิงดิถีวรดีเป็นมงคลเจริญคนเดือดร้อน นี้ก่อนจนเห็นผลรวมมารวมกันสุขคุณพวง มาทั้งปวงกันคืนนาน้องไทยหวานบนเล่าเมื่อนี้ หวานอุดมเทเต้าจะลองโลกมาได้เป็นขบวนไว้ผมโยงสกันสันสองจัดจะลองเครื่องบานหาเมาในเสาโฮมโอ้ ยขอขามากราบกบลงเดินพาแผ่นไต ขอขมาองค์แก่นไทยผู้สร้างก่อแผงเมืองขอมาลานำยังจะเรื่องดินโบลินลามขอให้บุญนำคำสู้ใส่ไข่แดง ผู้มาแปลงแสงบ้านสร้างบ้านตำนานสีวัดแต่หลังมือนี้หวังแต่งตั้งสมโภชเจริญศรี198 ปีเมืองหนองไทยสุขเย็นใจเศร้าสน หลายที่คนเย็นสร้างหลายฝางที่เพียงฟังมาเมืองหนองไทยแผ่นทองคำขออยู่น้ำจนตอดหอยยามมีคอยว่าเงียงหวยองค์พระพุทธในแลนช่วยองค์พระธรรมอวยผู้สนองผู้แลเด้อ พุทธพระสงฆ์นำของกระเลื่อมบังให้หายหอน เมืองหนองคายพื้นให้เฮาเดินมันแกนเอ็นสแนนกันแก้วแววเหลื่อมมาคาสี198 ปีสีสันสางอย่าวางลาละป่าปอยรักษาเยี่ยมกองขาน้อยพาย ซอยให้อยู่ดี ว่ามาเยือความเอ้ ย ไปจากเดินน้องควันตาบองควันหูโพจลาดเป็นผู้ปราบสอนสร้างให้มาดีกองผู้สู่แนวขออัญเชิญขวัญแก่นเมืองพองแผ้วสังโฆอาจผู้ทรงธรรมประตูเมืองงามคำได้ลำเยียงเงยเมืองมาน หากเมืองขานอานมูโมลาจารย์ผู้ฉลาดเงาเมืองอาจบานเบาคนเขาว่าแก้การ เชิญคือเมืองเจ้าบ้านมาปกปักรักษาว่าเมืองบาน เชิญว่าเมืองภูมิยานโบราจารย์ผู้กาแกงเลียดที่แข็งเด็ดกาพญาลำมาเลิศพ้นเชิญเขตเมืองปองพลมนตรีอาจทรงศรีสติเมืองคือเศรษฐีกำลังมีเงินแดง เชิญใจเมืองบ่มีแรงสละแห่งกว่าพินผู้รักษาพญาไทยอย่าแก้ผู้สู่แนวเชิญข้าเมืองน้อยแก้วแววเด่นเป็นสีป่ามนมีมาคมตัวแผ่นดินลิ้นย้อย